สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผม Ford All Art นะครับผมจะพามาชมเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับสองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมาดูกันว่าผมแต่งตัวให้กับเจ้าคันนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้างอ่ามาดูกันเลยครับผมอ่า อ่าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวนี้เป็น Everest นะครับ ตัว Titanium ขับสองนะครับจะเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับผมอ่า ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ สิบ speed นะครับอ่า warranty ครอบคลุมอยู่ สิบ ปีนะครับผมตัวนี้ ตัวเก่าเรายังของยังแน่นอยู่นะครับอ่าอ่านี่หนึ่งเลยครับผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับคุณลูกค้าไปนะครับกระจังหน้าเดิมเนี่ยจะเป็นโลโก้ Ford ธรรมดาธรรมดาตัวนี้ก็ใส่ เป็นกระจังหน้า Ford ดำด้านเข้าไปมีไฟสามจุดข้างบนนะครับไฟสีขาว เหมาะกับรูปม้าสีโครเมียมอ่ะให้มันดูหรูหรา match กับโลโก้สีเงินคำว่าเอเวอเรสต์นะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นรถสีดำ แต่ลูกค้าอยากได้แบบดำดุดุโทนดำดุเลยก็เลยตัดไปให้เป็นดำเงาตัดกับดำด้านนะ นี่เลยครับกันชนหน้าเดิมจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าไปให้มันเข้ากัน ถัดมานะครับนี่เป็นไฟหน้ามาแต่งครับแบบสามขีดตัวนี้มีไฟ daytime อ่าเป็นไม้สามขีดอ่านี่ก็จะเป็นไฟมาแต่งแบบสามขีดนะครับผมอ่ะเป็นยังไงเรามาดูกันอ่า นี่เลยอ่าจะขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่มีไฟ แล้วเวลาเรากด อ่า ขอไฟทางก็อาจจะทำให้ดูนะครับ อ่าไฟก็จะวิ่งเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่ สเต็ปไฟมาแต่งครับสามขีดวิ่งอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ อ่า <coughs> แล้วมาดูข้างๆกันเลยครับนี่เป็น ซุ้มล้อคิ้วล้อแบบหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดเงินนะครับตัวนี้เป็นหกนิ้วอ่าเป็นตัวดำหน้าเหมือนกันใส่ให้ดูรถดูมิติเพิ่มขึ้นสำหรับล้อที่แม็กที่เปลี่ยนมา และเจ้าแม็กตัวนี้เป็นแม็กมาเวลนะครับเป็นสีดำขีดเงินนะครับตัวนี้แต่บวกกับยางเดิมก็ดูให้สมสมส่วนสมสมรรถนะรถนะครับตัวนี้ อ่าแล้วเรามาดู ด้านท้ายกันเลยครับอ่ะ ตามมาเลยครับตามมาเลย ด้านท้าย กันชนท้ายตัวนี้นี่ กันชนท้ายตัวนี้นี่เลยก็เป็นบอลเงินนะครับก็เปลี่ยนให้เป็นดำด้านเหมือนกันให้เหมือนกับข้างหน้าเลยดำ match กับว่าดำเงาดำด้านดำด้านครับอ่านี่ แล้วนี่มาดูนี่เลยครับเบาะคู่หลังเรานะครับเป็นตัวไฟฟ้าไม่ต้องไม่ต้องง้างแค่กดนะครับ ก็ขึ้นแล้วนี่อ่า นี่นะครับกดสองตัวนี้เลย อ่านี่ นี่ครับผมอ่ามีมีรูชาร์จไฟให้อีกสิบสองโวลต์ข้างๆนะครับผมนี่ อ่าและฝาท้ายนะครับมีแบบสามระบบให้เรากดนะครับหนึ่งกดที่รีโมทก็ได้นะครับสองกดที่ตรงนี้อ่า step ที่สามนะครับคือการเตะนะครับนี่เลย อ่านี่แล้วนี่ระบบกันหนีบครับ อ่าไม่มีหนีบแน่นอน เดี๋ยวเตะปีกทีนึงครับ นี่ครับผมสะดวกสบาย มีระบบความปลอดภัยกันเราเผลอเวลาหยิบของแล้วเราไปโดนตัวกดปิดอ่าตัวนี้ อ่าก็ตัวนี้ก็จะมีเท่านี้ครับตัวนี้อย่าลืมครับว่า Everest ตัว ปัจจุบันของเรามีส่วนมีส่วนลดมีแคมเปญดีๆให้ลูกค้านะครับ warranty สิบปีครับรถรุ่นนี้ เราจะมีทั้ง Everest Sport Everest Titanium ขับสองและขับสี่นะครับผม เรายังมีให้ให้คุณลูกค้าพร้อมส่งมอบ เป็นสิบสิบคันเลยครับ อ่า ผมอ่าสำหรับเจ้า <coughs> สำหรับคุณลูกค้าท่านใดหรือสนใจหรือจะติดต่อสอบถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทรผมอยู่ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด นะครับผมอ่าและ ไลน์ ไอ ดี ผมจะทิ้งไว้ให้บนนี้ มีเพจ YouTube ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคันนี้คือรถคันแรกของผมเลยที่ผมทำเป็นเซลล์มาสามเดือนอ่า ผมไม่มีคำว่า คดโกงแน่นอนครับ ขายลูกค้าคือความซื่อสัตย์ ขอให้คุณลูกค้ารักผมผมรักคุณลูกค้า และก็ขอ จบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับผม